อันนี้ทารองกี่รอบลุงครับ
อันนี้รองพื้นครับรอบเดียว
พื้น รอบเดียวไหมอ๋อ
ครับสีจริงสองรอบสามรอบเผลอสามรอบเดี๋ยวถ้าด่างเลยต้องเก็บ
สองรอบใช่ไหม อ๋อ
แต่รองพื้นรอบเดียวพอ
อืม
เป็น
แล้วอายุ
มาตรฐานอยู่แล้ว
มันประมาณสักกี่ปีไม่รู้เนี่ย ถ้าตากแดดตากฝน
โอ้น่าจะทาดีๆตากแดดตากฝนดีๆเนี่ยนะ ทาดีๆสองสามรอบเนี่ยอยู่ได้ถึง10 กว่าปี
อ๋อ10 ปีไหมอ๋อโอเค
อยู่คุ้มแต่ต้องทาให้ดี
เออ
ทา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บรองพื้น
ครับครับอืม
พรุ่งนี้เก็บ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นเก็บต่างหาก
อ๋อ อ๋อ แล้วปกติเขาเหมาตารางเมตรละเท่าไหร่ปกติ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรออ๋อ
มันมีเคสว่า
ครับ
มันมีเคสว่างานประจำกับไม่ประจำด้วย
อืม
อย่างสมมุติว่า ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ก็เหมาแพงนิดนึงถ้าแบบเขามีงานประจำส่งมาให้เรื่อยๆเงี้ย
อืม อ๋อ
มันก็จะได้ถูกกว่านี้
ได้ถูกกันนิดหนึ่งอ๋อ
แต่ราคากลาง
แล้วปกติของไอ้สทเองเขาคือเราก็คือให้ลุงประจำใช่ไหม
อ่า
ลุงทาประจำพวกสีพวกอะไรใช่ไหม
อ่า
รับผิดชอบหมดเลยโอเค
เอาสีอย่างเดียว
อืม เสียงเดียวใช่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 โอเค
แต่ราคาก็ถูกหน่อย
อืม
แค่นั้นแหละ
ครับ
สมมติว่าเราก็ไปทำข้างนอกเนี่ยเราก็เหมาไปอีกราคา
อีกราคาหนึ่ง
ราคาก็สูงอีก
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติไปแล้วจะทำประจำเลยเนี่ย
ครับครับครับ
งานประจำมันก็ถูกนิดนึง
ใช่ใช่
ไม่นิดหรอกถูกเยอะเหมือนกัน
<laughs>
อืม อย่างเงี้ย
สีประตูนี่สทก็ให้สีอะไรไม่รู้เนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะ
ยังไม่ได้แจ้งมาเลยฮะ
สี แบบนี้เปล่าไม่แน่ใจเนาะ
อันไหนฮะประตู
เออประตูเนี่ยประตูที่กำลัง
น่าจะเป็นสีขาว
เด เป็นสีขาวเหรอ
ครับผมมันจะได้ตัดกับไอ้นี่
เอ๊ะสีขาวผมว่ามันเปื้อนไวนะ
ตัดกับ มันไม่ออกขาวทีเดียวนะมันจะออก
น่าจะเป็น
คล้ายๆขาวควันบุหรี่อะออกเหลืองๆนิดนึงอะ
อ๋อ
ส่วนมากจะใช้อย่างนั้นนะ จะขาว 100% เขาไม่ใช้
เออเออใช่ใช่
เพราะมันเปื้อนง่าย
ใช่เปื้อนง่ายจริงๆนะผมว่านะ
โดยทั่วไปมาตรฐานนะเขาก็ใช้
น่าจะเป็นออกแดงแดงแบบนั้นหรือเปล่าแดงแดงออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนั้นป่ะ
อันนั้นก็เฉดหนึ่งครับแล้วแต่เรา
อืม
แล้วแต่เจ้าของบ้านแต่
เออ
ปกติแล้วทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาขาวควันบุหรี่ นะขาวออกเหลือง
อืม
มันมีหลายขาวครับ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ขาว100% 100% ใช้ไม่ได้หรอกช่างก็ไม่แนะนำด้วยทาก็ยากรักษาก็ง่ายเพราะรักษาก็ยาก
อืม อืมภาษายากเลย
บางคนนั้นทาไม่เท่าไหร่เองเหลืองแล้ว
อืม
โดนแดดตัดมั่ง
น่าจะเป็นออกเนี่ยตัดกับตัวนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นแดงลักษณะแดงออกอะไรอะ
ขาว อ่าฮะ
แดงแดงออกน้ำตาลเนี่ยใช่ไหม
เอาเขตน้ำตาลก็ได้
เออคืออันนี้น้ำตาลใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คือมันจางหน่อยก็จะเป็นลักษณะแดงแดงออกน้ำตาลนะแบบนั้นนะเนาะ
อ่า ก็ได้
เออ
แล้วแต่เจ้าของ
แบบนั้นมันจะไม่นี่ไงมันจะไม่ค่อยเปื้อน
เออมันไม่เปื้อน
ใช่ไหม เออ
แต่พวกบ้านเช่าทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยใช้สีขาวเท่าไหร่
อืมมันเปื้อนแน่นอนเดี๋ยว
อ่า ครับ
ป้ายโน่นนี่นั่นเนี่ย
โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลย
เออเละตุ้มเป๊ะใช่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 
เอ๊ะโถเมื่อก่อนผมก็อยู่มาช่าง
<laughs>
ลุงอ่ะ
ครับ
ที่บอกมีร้อยห้องผมซ่อมเกือบตาย
<laughs> นากีทาเรือนี่เฮ้ยแม่นเด้
อ้าว
กีทาเรือห้องแถวไอ้ เรือเฮ้ยแม่น
ในห้องเต้นะ
ห้องแถว ได้ยิงพักเนาะนะ
โอ้นู้ หรือเสเสดิ
อ๋อเรือแทรกใช่ไหมอ๋อ
หรือนานะจะมุส